ไปเดี๋ยวย่าของหน้ารถ
อะไรอ่ะ
กับกับข้าวอ่ะก็ตายห่าแล้วอย่าอย่าเตะอย่างนี้สิ
รถนี่เหรอ
ตกใจโอ้โห
เดินสะดุด
ตก
เดินขึ้นรถเหรอ
เปล่าไปหาไปลาพี่สาวไง เราจะกลับเพชรบุรีกันแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้รู้ไหมเนี่ยเราอยู่ไหน เราอยู่เชียงใหม่นะ
พารู้
อ่ะพระรู้เรื่อง พระสงฆ์บอก
เพราะสูงไปเลย
อันนี้เราซื้อ
แม่สวัสดีค่ะ
ซื้อพัดลมมาให้พี่สาว อ่ะอ่ะสวัสดีสวัสดีพี่สาวก่อนเนี่ยภาษาพี่สาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยพี่ต่องเอาขึ้นมาเนี่ย
จะกลับเพชรบุรีแล้วนะ
อ่าไม่เอา
เข้ามาเลยเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอามานี่ก่อน
นู่นทางนู้นทางนู้น
ขึ้นนี่เหรอ
ใช่จ้ะ
ก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไป
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ถอดรองเท้าก่อนถอดก่อน
จ้าจ้าจ้า
ถอดแล้วก้าวขึ้นไป
ไม่ใส่ขึ้นเข้าไปเหรอ
ถอดรองเท้าก็ขึ้นไปได้เข้าบ้านเขาค่ะคุณ
โอเค จ้าจ้า
นะคะเข้าบ้านเขานะคะเออเข้าบ้านไม่ใครเขาถอดรองเท้าเขาต้องถอดรองเท้าค่ะ
เฮ้ยเอากองออกเดี๋ยวก็ล้ม
เอ๋ลูกมัน
กูกูเดินก็ลำบากแล้วยังเสือกโยมอีก
อามทำเวลาไปเร็ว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 
เข้าในสิคะคุณ
อ่ะ
ด้านนี้กำลังจะเข้า
อ่ะเข้ามาป้าจ๋าเข้ามา
โอเค
โอ้ยมา
เข้าในค่ะคุณคุณลืมหู
ยกขาขึ้น
โอเคโอเค
ลืมตาในการเดินมั้ยนะคะคุณ
เอา
นะ
เอา
นั่งนี่นั่ง
คะคุณ
เดี๋ยวต้องหนีบ
นั่งนั่ง
เออ
มือ
นั่งโอเคนั่งนั่งนั่ง
ไป เออ
นั่ง
ไป
นั่งนั่ง
นั่ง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 
เดี๋ยวละ
นั่งนี่นั่งบนนั่งบนนั่งบนโอเค
ลา ลาลาพี่สาวก่อนเดี๋ยวหอมพี่สาวหอมพี่ก่อนหอมเดี๋ยวไปนะกลับเพชรบุรีนะ
แม่จ๋าข้าวต้มจ้ะ
อืมหอมทีดูแลตัวเองด้วยอืมมาหอมมาอื้อหือ
นั่งนี่ค่ะ เนี่ยเก้าอี้เขาอยู่นี่ค่ะ
มันเช้ามันเช้าน้องปิม
คุณมองมันดิคะ
ไม่ยอมจะเอายายกลับบ้าน ร้องใหญ่เลยจะเอายายกลับบ้าน
เอาตก นั่งเออ นั่งอย่าเมน
เป็นไง
อ่ะ
นั่งมันตรงๆไม่ได้เหรอ
ลำลาพี่สาวเนี่ยจะจะกลับ
เนี่ยเนี่ยนั่งตรงๆน้องนั่ง
จะกลับแล้ว
เออ แล้วเมื่อวานน่ะไม่เห็นนะเพิ่งเห็นเนี่ย
ลำ ลำลาพี่สาวจะกลับแล้ว
ไอ้ยาแกะกล่องให้หน่อย
โชคดีนะ
กินกล่องกินกล่อง
เดินทางปลอดภัยนะแล้วกินข้าวยังเนี่ย
เอาพี่สาวถาม
เจ๊ต้อยไปถามกินข้าวยัง
กินข้าวยัง
เจ๊ต้อย
บอกป้าจ๋าบอกพี่สาวเนี่ยกินข้าวหรือยัง
ข้าวยัง
เอ้ามามองหน้ากูเรื่อง
ไม่หิว ยังไม่หิวอ๋อ
ไม่หิว พูดมีน้ำเสียงไม่หิวค่ะ
เดี๋ยวพี่โนจะมา
โอ้ย
ไม่ไม่รอนะ เดี๋ยวจะกลับเพชรแล้ว
ไปเลย
ป้าเอาเรื่องจริงอย่าเอาเรื่องไร้สาระไม่เอา
พี่โดจะมาไหมเขานั่งเครื่องมาเหรอ
อันนี้มีรีโมทเหรอ
มีรีโมทเพราะอันที่รีโมทไม่มีของ
แวบเลยแม่
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ
ฮะ
อยู่ในครัวกดเปิดรอเลย
เพชรบุรีนะแต่จะจะแวะไปงานขาวดำก่อน เดี๋ยวแวะไปงานขาวดำแป๊บหนึ่ง
ไม่ไปดูแล้วอ่ะมันคู่กันนี่แหละ แล้วแต่อีกอันหนึงมันคอหัก เขาบอกมันชำรุด
อ๋อ
แล้วทีนี้เอารีโมทไหมไอ้อ้วนเขาบอกว่า
เขาไม่ผิด
แม่
เขาถามแล้วเขาไม่ผิดพี่ต๋อง
แม่คะ พัดลมอ่ะ ถ้าคอหักอย่าไปเอามัน
อืม
ถ้าแม่ถ้าแม่ไปเจอปลาทูหน้าหน้างอคอหักเอามาเลยค่ะอันนั้นใช่ของแท้
ถ้าปะทูเอาใช่ไหม
ใช่แต่
ใช่ถ้าอันนี้ถ้าคอหักไม่เอา
แล้วถ้านั่งคอหักนี่นะ อย่าไปคุยด้วย
หน้าคอหักนี่นะต้องดูด้วยแม่
เอา
เอ้ยเงยเงยวับเลย เงยวับเลย
ไหนใบอยู่ไหน
รู้นะเนี่ย ถ้าคนถ้าคนนั่งคอหักเงี้ยแม่อย่าไปคุยด้วยนะ
นี่นะเอาใบ
เดี๋ยวไปเอานะแม่นะเป็นภาระแม่
อืม
นะคอหักไม่พอ
ทำไมไม่เถียงวะ
ปากจัดด่าเก่งก็อย่าไปเอาแม่อย่าไปเอาอย่าไปเอา
เอาน้ำให้แกกินบ้างไปน้ำยงน้ำเย็นนะไป
ฮะ
ในตู้
เอากิน เอากินน้ำด้วยเหรอ
ขอแห้งแค่กินน้ำกินท่า
เฮ้ยทำไมวันนี้ไม่ด่า แปลกแปลก
ไม่ด่ามาบ้านพี่จะมาด่าได้ไง
อ๋อ
ไม่ด่าบ้านนี้มีมงคลมีพระเยอะมีอะไรเยอะ ด่าไม่ได้
ด่าไม่ได้นะ ด่าพี่สาวตบปากนะ
ไม่ตบปากหรอก แต่ไม่ด่า ไม่ไม่ด่าเข้าใจป่ะอืมกินน้ำกินท่าเอาน้ำมากิน
พี่โยทำงี้ได้ไง
อ่ะนี่แขกฉันก็กลับไปเมื่อเช้านี้
ป้าย่าพี่โยทำงี้ได้ไง
ฮะ
พี่โยทำงี้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนแฟนใหม่ได้ไง
โอ้โห
ป้าจ๋าอ่ะอ่ะน้ำก่อน
อะไร
น้ำ
เล่นหน่อย
โอ้ยเราไม่ทานนะ
ไม่ใช่น้ำกิน เอาให้ป้าจ๋าเองเอาจับดีๆจับดีๆ
เดี๋ยว
โยนสักหน่อยดิ
สองจับสองมือ มันมีหู มีหูอยู่
อย่าทำหน้างั้นดิ
เขาไม่มีคลื่นอ่ะ
ไม่โอ้
โอ้ย
โอ้ยตายหาแล้วภาระอ่ะ
แฟนจ้าฉันมาเรียนจ้ะ
ภาระภาระภาระชัดๆนี่ภาระชัดๆ
แฟนจ้า ฉันมา พัดลมจะสายเงี้ยแม่แม่พัดลมจะสายเงี้ยนะสาย
นี่แม่แม่แล้วเดี๋ยวพวกพวกเขากลับเลยนะแวะแวะไปงานศพเรานึงแล้วเดี๋ยวกลับเลย
โอเคโอเค โอเค
ทีแรกก็เรียกเอาเอาเอารับหน่อย
หนูจะกินต้องไปเอาไป
อ่ะป้าจ๋า
อ่า
ป้าจ๋าล่ำลาพี่สาวก่อนจะไปแล้ว
ส่งซิกส่งซิก
โอเคค่ะ
อ่ะจะบอกเขาว่าอะไร
ขอสัก
ขอให้โชคดีมีสุขนะคะ
จ้า
ไม่ใช่คำที่พี่สาวต้องพูด
อ้าว ให้พรหน่อย
อ่ะให้พรให้ให้พรพี่สาวหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องมาสอนไม่ใช่คนดั้งเดิม
ให้พรพี่
เอาไม่สอนพูดเลย พูดเอง
พูดเขาแล้วเขารู้เรื่องแล้ว
เอาพูดสิป้าจ๋า
เฮ้ยรองเท้าก็อย่าเอาไปรองเท้าไม่ต้องเอาไปค่ะเดี๋ยวไม่มีใส่หรอก
พอแล้ว
เดี๋ยวปั๊บฟัง
แม่มันมีรีโมทนะ
พอแล้ว
นี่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 ย่าใส่ฉายให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
ป้าจ๋าบ๊ายบายนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปลำพูน
เดี๋ยวแม่เอา
เอาเอาลงหน่อยเอ
ไปงานขาวดำแป๊บหนึ่งแล้วก็จะตีรถกลับเพชรบุรีเลย
เอาต่ำๆหน่อย
โอ้โห
โยโย่
เคมไวจัดอะ
นี่นี่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
ประประกอบเสร็จเคมเลย
มานี่มาอยู่ที่เก่ามาเลยที่
ป้าจ๋า
มีล้อนะ
เก่าเนี่ยที่เก่ามี
มีล้อนะ มีล้อเลื่อนได้เลยไม่ต้องกลัวกระเบื้องลาย
มีล้อแล้วแม่มีล้อแล้วแม่แม่เลื่อนได้แล้วแม่
เดี๋ยวอันนี้ มีรีโมทด้วยแล้วรีโมทก็นี่รีโมทรีโมทพี่มีที่วางรีโมทด้วยนะนี่
เออตรงนี้ จะไปไปขวางทางทำไมตรงนี้
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะช่างช่างตรงนี้นะคะเออช่างเสียบเออ
ได้สบายเพราะว่าล้อเราดี
ใช่ใช่
เออเสียบสายดูดูดูสายนะสายทับกันสายสายอ่าโอเคโอเค
ล้อเดียวกับ
ทดสอบก่อนนะคะเดี๋ยว
ปักปักอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ป้าจ๋า
เอาเดี๋ยวเสียบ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 
ช่วยอะไรกันได้บ้างเนี่ย ฮะ
เปิดนะคะแม่ขาเปิดก่อนนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเอาเลยใช้ที่บอดูก่อน
เรามีระบบ อันนี้ได้
แสบใช่ใครลุกไปช่วยเขาบ้างสิ
อ่ามีแม่
โอ้ย
ฮะ
on อันล่าง on อันนี้ off นะคะ
นั่งเอา นั่งทำอะไร
เปิดปิด
เออเอาดูดูเรื่องบอก
อันนี้อันนี้ อันนี้
นี่อะไร
บอกผมแม่
ข้างในมีอันหนึ่งแบบเนี้ย
ลุกไปช่วยเขาบ้าง
โอ้ยไม่ต้องสอนเขาแล้ว มีอันนึงจบ
ว่าข้างในมีอันอ๋อใช่ใช่ใช่ไม่
อ่ะป้าจ๋าจะไปแล้วอ่ะบอกพี่สาวจะเอาไง
เขาเป็นคนดีนะ
นี่ ลงอีกหน่อยได้ไหม
รู้แล้วเขาเป็นคนดีอ่ะแล้ว
ไม่ต้องมาเสริมสร้างอะไรหรอก
ลงลงอีกหน่อยสูงไป
เราจะไปกันแล้วจะบอกพี่สาวเขาว่าอะไร
เอ้ยไอ้ปากอย่างนี้ไม่เชื่อหรอก
สูงไปลงอีกลงอีก เคเคเค
ชีวิตมนุษย์เนี่ย
โอ้โอ้แม่แม่อ่าเคเคนะเคเค
เดี๋ยว
นะ
เมื่อกี้ด่าต๋องปากส้นตีน
อ้าวป้าไปด่าเขาทำไม
ตาย เจ๊มันพูดเองเลยเนี่ย
ไปด่าเขาทำไมไปด่าเขาอย่างนี้ไม่ได้
หนูไม่ได้ด่ามันเลยมันพูดเองนะมันด่าเองอะด่าตัวเองอะ
เออ ไม่เอาพูดจา
ถ้ารู้เรื่องนะ
อ่ะให้หมอตรวจหน่อย
เพราะ
หมอดูให้หมอดู
โอ้ยชีวิตเรามันไม่เคยหยาบคายอย่างนี้นะ
อ้าปาก ดูฟันทำฟัน
อ้าปากเจ๊เอาอ้าปากแล้วอ้าปากเนาะเออ
ๆอืม เดี๋ยวนี้ดีไหมป้าอาปากนี่อาก่อน
อ่ะ
เงยหน้าเงยหน้า
เออก็เดี๋ยวจะซื้อฟันให้แล้ว
ที่ที่แรกไม่โกรธหรอกพอหัวเราะปุ๊บโกรธ
อืม
เออเขา
เอา
หยุดหยุด
เขา
ไม่ไม่ไม่หนึ่งสอง
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาฟันใส่ให้แล้วแล้ว
เออ
เดี๋ยวพี่โนดก็เป็น
กำลังจะไปเอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้
จริงในชีวิต
อาปากก่อนอย่าเพิ่งพูด
ผู้ช่วยผู้ช่วยไปเอาฟันหมามาใส่หน่อย
เดี๋ยวพระก็จัดการพูดอย่างนี้ยพระรู้นะอะไรคืออะไรในบ้าน
กูยอดนะ ตั้งนานไม่โกรธนะพอกูหัวเราะปุ๊บโกรธเลย
เขาก็ไม่ชอบนะคนหัวเราะเยาะ
เออเขาชอบหัวเราะ
ไม่ชอบเลยแหละ
ศักนินรัตดาวสนา
อ่ะต่อ
นี่
ดานายมโนด
อาพัดลม
ใคร
เอา
ฮันแน่ฮันแน่
เอานะ
เก็บไว้ เก็บไว้แม่เก็บไว้
เออแม่เก็บไว้
ขอบคุณนะ
แม่เก็บไว้แม่เก็บไว้
อ่า
อันนี้ให้คนนี้มาให้เขามา
นะ
ร้องไห้เลยเดี๋ยวจะได้คืนไหม
เมื่อกี้เห็นมันทะเลาะกันน้ำ
เจ๊จ๋า
จ๋าจ๋าจ๋า
ล้างเต้าหู้เรื่องเงิน
ไม่ต้องไปฟังนะมันปากนี้มันไม่ใช่ชีวิต
เนี่ยดูเลยเนี่ย
แล้ว
จริง
ใครใครคนไหนคนไหนพูดคน
เนี่ยไอ้
เปิดเปิด
ไหนพูด
คนนี้แหละ
เห็นนมเลยอ่ะ
อ๋อเป็นไง
ถ้ารู้เรื่องนะ ใครเป็นยังไงในบ้านเนี่ย
เออเออเหรออ๋อเขาว่าอะไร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 
อะไร
ปาก
ป้า
อะไร
พร่ำเพรื่อ
เออปากพร่ำเพรื่อ ไม่ให้ย่าเชื่อโกตองบอกปากพร่ำเพรื่อ
เขาพูดกับแม่เขา
พูดกับมึงแหละ
อ้าว อ้าว
เอ้า
อ้าว
เดี๋ยวชีวิตจริงกูก็มาพี่โนบิดนัยพี่ศักดิ์นินถือปืนกันนะ
ไม่ใช่ต้องไม่ว่าอะไรป้าจ๋าเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ปากอย่างเงี้ยเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ให้ยาย่าตบปากก็ดีเท่าไหร่นะมันอะ
เอาเจ๊มันสั่งอย่างนี้เหรอ
เออนั่นสิเป็น
เออ
เจ๊ก็ไม่ฟังมึงรักปากขี้เคียอย่างเงี้ย
วันนี้เมื่อกี้มาด่าเราปากส้นตีน
ไหนว่ามามามาที่นี่จะไม่ด่าไง
เออ
อืม พระรู้เรื่องนะ
อ่ารู้เรื่องก็ด่าได้ไงที่นี่พระเยอะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายโอ
ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะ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 ว่าแม่ผมไหม
เจ๊ดุนพูดนะ
เออ นั่นนะหูดีไหม
แต่งเรื่อง
โหดียังเลยว่ะ
พระก็สาบแช่ง
หูดีไหม
พี่สาวพี่สาวพูดอยู่ว่าอย่าด่าอย่าด่า
หูดีไหม
โอ้ยเจ๊ก็ไม่ได้พูดร้ายอย่างบังหรอกแต่งเรื่องแต่งไอ้นี่
เฮียตีปากหน่อยต๋องคับแค้นใจเมื่อกี้ด่าต๋อง
เจ๊จะไปฟังมันนะ
ป้าป้าอย่าด่าเขาสองสิ
โอ้ยไม่ได้ด่ามันแล้วมันพูดจา
นี่นี่ นี่ถุยน้ำลายด้วยเมื่อกี้ถุยน้ำลายด้วย
อ๋อไอ้แต่งเรื่อง
ถุยเปล่าเมื่อกี้ถุยเปล่า
ถุย
กูไม่ได้ถุยเลยนะ
ถ้าถุยอย่าตีปากนะบอกก่อนนะ
กูเป็นน้องพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินเดี๋ยวก็เกิดขึ้นเต็ม
ถุย
อืม
ตำรวจพูดกับเราเยอะเลย
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ด่าอีกแล้ว
น่ะเจ๊มันมาแต่งเรื่อง
อืม
นี่เคยยอมบ้างไหม
เท่าไหร่ละ
ยอมไหมยอมสักก้าวไหม
ได้อะไร
เดี๋ยวพระก็จัดการมึง
ยอมหน่อย
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นคนไหนสมัครได้จริงขวามือแล้วรูปเอสามารถกดสติ๊กเกอร์ได้นะคะอีกวันจีอย่าเกินสามตัวเนาะหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะถ้ากดรัวเดี๋ยวเราปิดกั้นช่องนะจ๊ะ
โชคเดินเดินทางปลอดภัยนะ
อ่ะฝากช่องโกตองหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราขอลงคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอติดตามต่อไปอย่าลืมช่องอ่ะบอกด้วยอย่า
ฝากช่องโกตองหน่อย นี่ให้ฝากช่อง ให้ฝากช่องโกตองหน่อย
อย่าลืมช่องโกตอง
บุ้ยที่ไปพูดถึงมันทำไมล่ะ
รู้อีก รู้เป็นกูอีก
มึงอะควายดองอะบ้านกู
เฮ้ย
ไม่ให้พูด
ศักนินรัตดาวัฒนาดา
นี่แสดงว่ารู้เริ่มรู้แล้ว
รู้รู้รู้โกตองแล้วคราวนี้ก็รู้แล้ว
ในยมาโนด รัตนาวัฒนาสอยลุง
เมื่อก่อนฟังเสียงอย่างเดียว
เออตอนนี้เริ่มรู้แล้วรู้ชื่อ
ตอนนี้พอบอกชื่อโกตอง รู้แล้วไอ้คนนี้อย่าไปให้
รู้เลย เอาพูดหน่อยขอร้องหน่อยพูดให้หน่อย
อ่ะป้าพูดกันให้พอเขาหน่อยเดี๋ยวเขาไม่ได้มาขึ้นรถ
มันจะมาขอร้องทำไมหน้านี่มันไม่ใช่บ้านกูเลย
โอ้โห ทำไงอ่ะ
พระ
เป็นไรกับเรา
ป้า
จัดการนะพารู้
หนาวะเนี่ย
ป้าป้า
เรื่องหมดจ้า
พูด
ป้า ให้โกตองก่อนไปเดี๋ยวเขาไม่ให้เราขึ้นรถเราจะไปแล้ว
โอ้ยไปไหนอะ
รถเขา รถเขาไงไม่ใช่รถเราเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันไง
ไปไหนกันนะ โอ้ยเออ
เอออ่ะอ่ะ
อ่ะฝากช่อยหน่อย
ขอให้โชคดีมีสุขโอเค
ฝากช่อยหน่อย
บอกบอกช่อง
ช่อง
บอกช่องโกตองอ่ะ
ช่องอะไรอะ
เออกดไลค์กดแชร์
อ่ะกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ช่องโกตอง
ช่องโกตอง
ชีวิตพี่ชอบเดินทาง
ชีวิต ชีวิตเป็นคนเดินทางใช่ไหมใช่ปะ
ใช่
ชีวิตนี่ไม่แท้จริงนะ
อยากตบปากไปแล้วแม่
สั่งสั่ง
จากนินรัตดา
แม่ดี
ยางไป
วัฒนา
ไป
ยาง
ดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาสอย
ไปแล้ว
เดินทางปลอดภัย
ลุก
อ่าลา
ไปแล้วแม่สวัสดี
นะ
โอเค
ลาลา
สวัสดีไปสวัสดีไป
อะ
ป้าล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 าพี่สาวด้วยลาลาพี่สาวลาพี่สาวลาลาลาพี่สาวไป
แล้วไปแล้ว ไปหลอก
เจ๊ก็ไปเหรอ
เราขึ้นรถแล้ว
ไปหลอกกรอบได้ที
แม่โอ้
ลาลาเดี๋ยวเราเราจะไปแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะ
จ้าโชคดีเช่นกัน
อ่า
จ้าจ้า
นะ ขอให้เป็นสิ่งที่ปลอดภัยโดย
ไปแล้วค่ะแม่
จ้า
อัตโนมัติ
แม่น้องไปแล้วค่ะแม่น้องอาม
ไปอาไปนะสวัสดียายด้วยไป
ลาคุณยายลูกลาคุณยายเร็ว
เออสวัสดีลูก
ไป
บายบายแม่เดี๋ยว
เดินทางปลอดภัยเดินทาง
ไว้
รองเท้า
ปลอดภัย
มาใหม่
หลุดแล้วเจ๊
เออเราออกไปออกข้างนอก
โอเค